บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท นิทานก่อนนอนวันนี้ก็ต่อเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้า แต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำมนต์เสียแล้ว เลิกกัน ที่เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปเมืองไผ่สาลี พระเจ้าพิมพิสารจัดการบูชาใหญ่ ไปส่งลงน้ำถึงคอ และทางเมืองไผ่สาลีก็จัดการบูชาใหญ่มีการปราบพื้นที่ทั้งสองฝั่ง8 โยชน์ โรยดอกไม้ห้าสีแค่เข่า แล้วก็พากันจัดฉัตรให้มีการบูชากันหนัก และเวลาที่พระเจ้าทรงเหยียบพื้นธรณี เมืองไผ่สาลีคือฝั่งโน้นเป็นครั้งแรกฝนตกหนัก บรรดาพระสงฆ์นั่งไปชมกันว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆบรรดาเพื่อนทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าที่เราอยู่กับท่านมาปีเศษ ยังไม่เคยเห็นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์แสดงปาฏิหาริย์อย่างคราวนี้เป็นอัศจรรย์มาก ต่างคงต่างชมกันอย่างปากเปียกปากแฉะ เวลานั้นพระพุทธเจ้าทรงเสด็จอยู่ในพระมหาวิหาร อาศัยความเป็นทิพย์ของโสตประสาท สมเด็จพระบรมโลกนาถฟังพระคุยกัน ก็เข้าใจฟังรู้เรื่องหมด แต่ลีลาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตฟังให้ดีนะครับบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร พระพุทธเจ้าใช้ลีลาแบบไหนเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรต้องใช้ลีลาแบบนั้น อย่าทำปากพล่อยๆว่าคนนั้นว่าคนนี้ต้องปากเสียอย่างนั้นศีลห้าไม่มีกำหนด10ไม่มี มันก็ศีล227มันก็มีไม่ได้ ในการคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นเดรัจฉี อันนี้ขอทุกท่านระมัดระวังนะครับ อย่าเดินตามเสือ เพราะเสือมันเป็นสัตว์ร้ายมันวิ่งเร็ว เราวิ่งไม่ทันเสือเพราะที่สุดมดจะกัดตาย ก็รวมความว่าเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายนั่งประชุมกันถึงความมหัศจรรย์อย่างนั้น องค์สมเด็จพระทรงธรรมทราบหมดทุกอย่าง ได้ยินหมด สมเด็จพระบรมสุคตจึงมาพิจารณา ว่าถ้าเราไปเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังเธอจะมีประโยชน์กับพวกเธอบ้างไหม ก็ทราบว่าเมื่อคุยจบเล่าเรื่องนี้จบอานิสงส์จบเหตุนะ บรรดาท่านที่ฟังอยู่ทั้งหลายเหล่านั้น จะได้อย่างน้อยได้พระโสดาบันถึงอรหันต์ เมื่อเห็นว่าประโยชน์มีองค์สมเด็จชินสีก็ทรงเสด็จไป เมื่อเข้าไปใกล้ถึงที่นั่นแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็ปูอาสนะคือปูผ้า อาราธนาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วประทับนั่ง โดยจริยาของพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ต้องทำตาม ท่านรู้ทุกอย่างแต่ก็ต้องถาม ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอนั่งคุยกันเรื่องอะไร บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลให้ทรงทราบ สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่เขาปราบทางให้ราบเรียบก็ดี8 กิโล8 โยชน์ โรยดอกไม้5 สีก็ดีก้านร่มก็ดี ที่เราเหยียบแผ่นดินฝั่งโน้นฝนตกก็ดี อันนี้ไม่ใช่บารมีที่ตถาคตบำเพ็ญบารมีมาดี เต็มและเป็นพระพุทธเจ้า และก็ไม่ใช่อนุภาพของเทวดาหรือพรหมหรือนาคบันดาล แต่ว่าเป็นผลความดีในการขอนก่อนของตถาคต ที่ทำบุญนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ว่ามีผลมาก เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสอย่างนี้แล้วก็ทรงหยุดอยู่ ทางนี้เป็นลีลาขององค์สมเด็จพระบรมครู ถ้าไม่มีใครอาราธนาให้เล่าต่อไปท่านก็ไม่เล่าอันนี้ต้องฟังให้ดีนะครับ ฟังให้ดีแล้วก็จำไว้ด้วย ว่าคนถ้าเขาไม่มีศรัทธาให้เราพูดเราจงอย่าพูด ถ้าพูดไปหน่อยหนึ่งไม่ทันจบเขาไม่สนใจฟังเลิกมันซะเลย อย่าไปพูดให้มันเหนื่อยในเมื่อเขาไม่สนใจฟัง ต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระเจ้าตรัสอย่างนั้นแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงอาราธนาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ให้ทรงตรัสเรื่องราวความเป็นมา ท่านยังทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการก่อนนี่ ผมก็จะจำชื่อบ้านก็ไม่ถูกเมืองตักกศิลา ที่ในเมืองตักกศิลาในสมัยนั้นมันคนละสมัยก็สมัยที่พระองค์อยู่นะสมพระองค์เองอยู่เมืองตักกศิลา เวลานั้นเป็นพระโพธิสัตว์ ยังไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพราหมณ์มีชื่อว่าสังขะใช่ไหม ดูตำรา ก็บอกมีพราหมณ์คนหนึ่งมีชื่อว่าสังขะ แล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าสุสีมะ เป็นอันว่าพราหมณ์ชื่อว่าสังขะนี่มีลูกชายคนหนึ่งที่เมืองตักศิลานะครับ ชื่อว่าสุสีมะ ต่อมาสุสีมะโตอายุ16 ปี ก็อยากจะเรียนไตรเพทเพราะพราหมณ์นี่เขาถือว่าเรียนไตรเพทแล้วก็ถ้าจบเป็นพราหมณ์ชั้นดี ก็เหมือนกับพระเราเรียนจบพระไตรปิฎก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเถรใบลานเปล่า เพราะอะไรไหม จบพระไตรปิฎกถ้าไม่ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาให้ดีไม่มีอะไรเป็นผลลงนรก อย่างกระทั่งกบิลภิกขุ มีการทะนงตัวดัดแปลงคำสอนของพระพุทธเจ้าพระเจ้าสอนนี้ก็สอนไปอย่างนั้นมามัวเมาในลาภสักการะ มีคนเคารพนับถือมากก็โกหกมดเท็จ อย่างไอ้ลิงดำ มันเป็นลิงตั้งแต่เด็กๆพระพุทธเจ้าเรียกว่าไอ้ลิง นี่เขาอย่างนี้เขาเรียกว่านินทาคน แต่ความจริงผมจะเข้ามาในเขตพุทธศาสนาผมเตรียมการเป็นพ่อคนมาตั้งหลายปี เด็กยังไง สามารถทำคนให้มีลูกได้ แต่บังเอิญมันไม่มีลูกเท่านั้นเนี่ย อาชีพนี้เป็นอาชีพประจำของผมอะปกติเลย นี่เวลาบวชมันถึงได้เบื่อ บวชอยู่ได้นานเพราะอะไรเอื่อม อาหารได้กินมีมากเกินไปมันก็เอื่อม คนที่ไม่มีกินก็หิว ถ้าคนมีมากไปก็เอื่อม อย่างพระพุทธเจ้าท่านก็เอื่อมเหมือนกันบำรุงเรอท่านมากเกินไปท่านก็เอื่อม อย่างกับท่านอะไรล่ะ เนี่ยจมูกก็ไม่ดี เป็นนั้นว่า เขาเล่าต่อไปดีกว่า เมื่อท่านสุสีมะท่านต้องการจะเรียนลูกชายจะเรียน ลูกชายชื่อสุสีมะนะ พ่อที่สังขะต้องการจะเรียนลูกต้องการจะเรียนไตรเพท เรียกว่าท่องมนต์ พ่อก็บอกว่ามีพราหมณ์เป็นเพื่อนของพ่อที่อยู่ในเมืองเขาเก่งมาก ก็พาก็ไปหาเพื่อนของพ่อที่เป็นพราหมณ์ เพื่อนของพ่อที่เป็นพราหมณ์ก็ดีมากรู้เป็นลูกของเพื่อนเขาเต็มใจสอนด้วยความเต็มใจ ท่านสุสีมะเรียนไม่ช้าไม่นานเรียนจบเร็วมีความฉลาดมาก เพื่อนของพ่อดีใจมากรักมาก แต่ว่าท่านสุสีมะเป็นคนมีปัญญาสูงบารมีเต็ม เมื่อเรียนไตรเพทจบก็มาใคร่ครวญ ว่าความรู้ที่เราเรียนนี่มันได้แต่ในเบื้องต้นกับท่ามกลางเห็นเท่านั้นเอง เห็นเบื้องต้นกับท่ามกลางแต่ไม่เห็นที่สุด ญาติโยมพุทธบริษัทเข้าใจไหม และเพื่อนภิกษุสงฆ์สามเณรที่รักเข้าใจไหม เบื้องต้นคือการเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา ท่ามกลางคือการเกิดเป็นพรหม ในที่สุดนั่นหมายความหนีการจากการเกิดต่อไปคือนิพพาน วิชาของพราหมณ์ไม่มี ท่านสุสีมะพิจารณาใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญอีกมันไม่ถึงที่สุดมองไม่เห็นที่สุดว่ามันจะไปจบชีวิตเมื่อไหร่ นั่นหมายความไอ้เกิดแก่เจ็บตายมันน่าเบื่อเราไม่ควรจะเกิดแก่เจ็บตายต่อไป มันควรความรู้ที่เราเรียนควรจะพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตาย จริงก็ไปถามอาจารย์ บอกท่านลุงครับ ความรู้ที่ศึกษาเนี่ยผมมองเห็นแต่เบื้องต้นกับท่ามกลาง แต่ก็ไม่เห็นที่สุด พอจะเข้าใจในที่สุดไหมครับพอจะสอนผมได้ไหม ท่านพ่อบุญธรรมหรือท่านลุงก็บอกว่าฉันก็เห็นแค่นั้นเหมือนกัน เห็นได้แค่เบื้องต้นกับท่ามกลางที่สุดก็มองไม่เห็น ท่านสุสีมะก็ถามว่าใครครับที่จะเห็น ท่านพ่อก็ท่านเพื่อนของพ่อก็เลยบอกว่าเอางี้ดิฤาษีในป่า ฤาษีในป่าเห็นที่สุด ท่านสุสีมะก็ลาไปหาฤาษีในป่า แต่ความจริง พราหมณ์เขาคิดว่าเป็นฤาษีแต่ความจริงเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเวลานั้นพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก เพราะเป็นเวลาว่างจากพระพุทธเจ้า เมื่อสิ้นศาสนาพระเจ้าองค์หนึ่งก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้าบรรลุขึ้นมา ไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าถามถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติ ให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย พระปัจเจกพุทธเจ้าบอกคณะของเรามี คณะของเราทุกคนเนี่ยศึกษาถึงที่สุดในกันทั้งหมด แล้วเมื่อศึกษาถึงที่สุดแล้วต่อไปขึ้นชื่อว่าการเกิดแก่เจ็บตายจะไม่มีอีกมีแต่ความสุข มีชีวิตอยู่ก็มีความสุขตายไปแล้วก็พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายมันต้องเกิดแก่เจ็บตายต่อไป ท่านสุสีมะก็ขอศึกษา บรรดาพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นอาวุโสก็บอกว่าศึกษาได้ที่นี่ไม่หวง ใครอยากจะศึกษาได้ก็ขอเรียนเดี๋ยวนั้น ถ้าบอกเรียนเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอก เพราะแต่งตัวไม่เหมือนกัน คนจะเรียนวิชานี้ต้องแต่งตัวเหมือนกันถ้าแต่งตัวไม่เหมือนกันเรียนไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสุสีมะศึกษาวิชาของพราหมณ์ แต่งตัวแบบพราหมณ์ พระปัจเจกพุทธเจ้ายังถือว่าเป็นความรู้ที่ต่ำแต่พราหมณ์ทะนงตนว่าเป็นพวกพรหม เป็นเพศที่สูงเป็นตระกูลที่สูงมานะมันยังมีอยู่ ท่านยังแก้มานะว่าต้องแต่งตัวเหมือนกันดูที่เขาจะยอมหรือไม่ยอม แต่ความจริงพระปัจเจกพุทธเจ้าก็คล้ายคลึงพระพุทธเจ้านะอย่าลืม มีกำลังสูงกว่าพระอรหันต์มาก เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง แต่ว่าไม่สอนใครเป็นสาธารณะต้องการเฉพาะคนที่มีศรัทธาไปหาท่าน เมื่อท่านสุติมะฟังแล้วก็ตั้งใจเอ้า บวชก็บวชแต่งตัวเหมือนกันท่านกับปลงผมนุ่งสบงทรงจีวรเหมือนกันพระปัจเจกพุทธเจ้าจัดหามาให้ แล้วก็ตั้งใจศึกษาในที่สุดไม่ช้า ใช้เวลาไม่กี่วันท่านก็บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ว่าการเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านนั้นก็เป็นไม่นานอีกเหมือนกัน อยู่ไม่นานไม่สักกี่วันนัก แล้วก็เห็นจะประมาณสักเดือนจะได้มั้ง ท่านก็ต้องนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าบอกกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้อายุสั้นจะต้องนิพพานมาถึงท่านท่านก็ต้องนิพพาน กรรมประเภทนั้นก็คืออำนาจของอกุศลกรรม ที่มีโทษปาณาติบาตมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติมันเข้ามาตามทัน เนี่ยบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะ ให้ญาติโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกัน เคยมาหาอาตมาบ่อยๆอยากจะมีอายุยืนบ้างมีโรคภัยไข้เจ็บขอให้ช่วยรักษาบ้าง อาตมาเองนี่ก็ป่วยมาจริงๆเข้าเป็นปีที่3แล้ว อาการยังไม่ดีขึ้นเลย ท้องไส้ก็รบกวนเวลาที่พูดอยู่เวลานี้ก็หนัก เมื่อวานนี้วันที่21วันที่20กุมภาพันธ์2527วันวานก่อนพูดนี่ ตั้งใจจะมาพูด พอเริ่มจะทั้งท่าจะพูดทั้งเสมหะทั้งจมูกหายใจไม่ออก มันลอดซะอย่างหนักวันนี้ก็เอาเหมือนกันแต่เบาหน่อย ในเมื่อมันเบาเว้นจากการพูดประเภทนี้มาเป็นเดือนพระก็ฟังซ้ำแล้วฟังอีก ก็เลยคิดว่าในเมื่อมันไม่หายแล้วก็ให้มันหายไปซะเอง พูดให้มันตายไปเลยหมดเรื่องหมดราว ไหนๆจะตายถ้าคุยเรื่องธรรมะจิตใจมันชุ่มชื่นอาการจิตใจมันก็ดีร่างกายไม่ดีแต่ใจมันสบาย นี่เรื่องโทษปาณาติบาตเนี่ยทำให้ป่วยไข้ไม่สบาย แล้วก็ทำให้อายุสั้นพลันตายอย่างท่านสุสีมะ ท่านพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงนามว่าสุสีมะนิพพานแล้วบรรดาพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายก็ชาวเมือง ก็พากันเมืองไผ่สาลีนะ พากันทำฌาปนกิจเผาศพท่านแล้วก็สร้างสถูป สร้างเจดีย์เหมือนรูปบาทคว่ำบรรจุกระดูกของท่านต่างคนต่างไหว้บูชา ในเวลานั้นปรากฏสังฆพราหมณ์ เห็นลูกชายไปนานก็คิดถึง ตอนนี้พ่อลืมบอกแต่ตอนต้น ท่านบอกว่าตถาคตทำบุญเล็กน้อยแต่ได้ผลใหญ่ ก็ไปหาเพื่อนถามว่าเพื่อนลูกชายอยู่หรือเปล่า เพื่อนก็บอกว่าเขาเรียนจบแล้วเขาไม่พอใจเขาไม่เห็นที่สุดก็ขอไปเรียนกับฤาษีในป่า ท่านก็ไปที่เมืองพาราณสีไปจากเมืองตักศิลาไปเมืองไผ่สลีนะ คิดว่าคนแถวนั้นอาจจะรู้เรื่องบ้างเห็นคนเขาชุมนุมกันมีการบูชาทำบันทึกทักษิณเวียนเทียนพระสถูป ก็เข้าไปถามคิดว่าคนแถวนั้นคนที่ข่าวลูกชายเราบ้าง ก็ไปถามว่านี่พ่อทั้งหลายแม่ทั้งหลาย ได้ยินข่าวสุสีมะมานพมานี่บ้างไหม คนทั้งหลายเหล่านั้นทำไมเขาจะไม่รู้ล่ะกำลังเวียนเทียนพระสถูปของท่าน โอ้สุสีมะน่ะหรือท่านสุสีมะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ายังหนุ่มเด็กมาก อายุประมาณ 16-17 ปี แต่ความดีของท่านมีมากแต่กรรมบางอย่างทำให้ท่านต้องนิพพานเสียแล้ว พวกข้าพเจ้ากำลัง เวียนเทียนกับท่านเนี่ยทำฌาปนกิจเสร็จก็ทำสถูป ใช้เครื่องประดับแล้วก็เวียนเทียนบูชาความดีของท่าน สังฆพราหมณ์ได้ยินอย่างนั้นก็ร้องไห้แง่แง่แง่ โอ้โหโหโหแง่แง่ได้ยินเด็ก ก็ร้องไห้เสียใจมาก ทำยังไงล่ะเขาบูชากันนี่ท่านเดินทางไม่มีอะไร ก็เลยเอาผ้าขาวม้าของท่านที่ไปนั่นแหละ ไปกอบทรายข้างนอกใส่ผ้าขาวม้าห่อมาก็โปรยปลายทาง ทำให้ทางข้างๆพระสถูปนั้นราบเรียบคือขนทรายมาใช้ผ้าขาวม้าห่อไม่มีอะไร ใช้ผ้าขาวม้าจนทางเรียบพอใช้ได้จะให้มันดีพระถนนนั้นไม่ได้ แล้วไปเอาต้นไม้ที่มีดอกมาปลูกข้างๆพระสถูป แล้วก็เอาน้ำมารดต้นไม้ แล้วก็มันมีอะไรทำธงก็เอาผ้าฉัตรผ้าขาวม้านี่ ทำธงขึ้นไปปักบนยอด มีร่มอยู่อันหนึ่งเข้าไปกลางบนยอดพระสถูป จะนึกว่าพระสถูปแหลมเปียบยังจะดีไม่ใช่นะรูปบาทคว่ำขึ้นไปได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา จึงได้ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตทำบุญเล็กน้อยเท่านี้เป็นปัจจัยให้ได้การบูชาในสมัยนี้ คือที่พระเจ้าพิมพิสารบูชาก็ดี พระเจ้าเมืองไผ่สาลีบูชาก็ดีนาคคนทัน เทวดาพรหมบูชาเป็นการใหญ่ยกฉัตรกันทั่วจักรวาลก็ดี เป็นบารมีในสมัยที่ตถาคตเป็นสังฆพราหมณ์ บูชาท่านสุสีมะพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านกล่าวเป็นอย่างอย่างว่าการที่เขาปราบพื้นที่ให้เรียบ8 โยชน์ คือฝั่งนี้5 โยชน์ฝั่งโน้น3 โยชน์รวมเป็น8 โยชน์นั้น อานิสงส์มาจากการเกลี่ยทรายเอาทรายมาโปรยปลายทำให้ทางข้างๆพระสถูปเรียบพอใช้ได้ มันไม่เรียบเหมือนถนนถ้าทำให้มันเป็นหลุมเป็นบ่อก็ไปทำให้มันเต็มนิดๆหน่อยๆพอเป็นทางเรียบดีกว่าที่จะไปเดินบุกหัวระแหง ท่านบอกอานิสงส์นี้เป็นปัจจัยเขาทำปราบทางให้เรียบ8 โยชน์ที่ตถาคตจะเดินไป แล้วก็อาศัยที่เอาต้นไม้ดอกมาปลูกข้างๆสถูปเป็นการบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าที่มีนามสุสีมะ ก็เป็นเหตุให้สองฝั่ง เขาเอาดอกไม้5 สีมาโปรยปลายในระหว่างทาง สูงประมาณเข่าที่เราตถาคตเดินไป การที่เขาจัด ฉัตรให้แก่ตถาคตก็ดีคือร่ม ให้กับบรรดาพระสงฆ์ก็ดีเพราะอานิสงส์ ที่ตถาคตจัดร่มเอาไปกางไว้บนยอดพระสถูป การที่เขาจัดธงทิวปากเรียงรายตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางทั้งสองฝั่ง และเทวดาและพรหมนาคจัดธงปตากจัดธงแก้วมณีแก้วประพันธ์ ธงพิเศษนั่นก็เพราะอาศัยผ้าขาวม้าที่เราไปทำธงบนยอดพระสถูป การที่ตถาคตเหยียบเมืองไผ่สาลีเป็นวาระแรกที่เท้าถึง และผลฝนตกใหญ่ก็เป็นปัจจัยจากการนำเอา น้ำมารดต้นไม้ที่เป็นไม้ดอก เป็นปัจจัยฝนตกใหญ่อันนี้ละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย ให้ญาติโยมพุทธบริษัท ฟังของท่านแล้วก็จำให้ดีว่าการบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีถ้าเล็กน้อยมันมีอานิสงส์มากอย่างนี้ แต่ว่าเราจะต้องบูชากันด้วยศรัทธาแท้ อย่างวัดของเรานี่ พระทำงานหน้าที่กันคนละอย่าง ทุกคนองค์ไม่มีใครรังเกียจกัน จนกระทั่งมีหลายๆท่านมาปรารภว่าพระที่วัดนี้เอางานเอาการจริงๆต่างคนไม่รังเกียจกันเป็นที่ชื่นชมยินดี นี่เป็นความดีของพวกท่านอย่าทิ้งความดีเสีย จงรักษาความดีเหมือนเกิดรักษาความเค็ม ดูอานิสงส์ที่พระเจ้าทรงทำเล็กน้อย เลยมีผลขนาดนี้ก็อานิสงส์ของพวกท่านล่ะ จะมาแจกแจงอานิสงส์กันเห็นจะไม่ไหวแน่พวกท่านทำงานกันทุกประเภท ใครถนัดทางไหนทำทางนั้น ฝ่ายเจ้าหน้าที่อย่างศาลานวราชก็ดีทำไม่โมกก็ดีฝ่ายควบคุมการก่อสร้างก็ดีทำงานเบ็ดเตล็ด เป็นช่างทุกประเภทช่างควบคุมต่างๆทำงานเกี่ยวหนังสือ มีการคล่องแคล่วในการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เห็นเป็นมหัศจรรย์ในปัจจุบัน วัดของเราไม่ได้ตั้งโรงเรียนนักธรรม ผมไม่สอนนักธรรมเพราะอะไรเพราะนักธรรมนี่ไม่จำเป็นจะต้องสอน ถ้าสอนแล้วไม่รักจะเรียนมันก็สอบไม่ได้ สอบได้ก็เอาเราดีอะไรดีไม่ได้ไอ้ที่ว่า เลวๆกันนะเป็นนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกเป็นปริญญาไหนแต่ปริญญาไหน เลวเยอะแยะถมเถไป และเป็นอะไรต่ออะไรกันขึ้นมาเขายกย่องสรรเสริญก็ยังไม่ทิ้งเลว นั่นเพราะการศึกษาไม่ได้ประกอบด้วยศรัทธา แต่บรรดาท่านทั้งหลายปรากฏได้นักธรรมตรีบ้างนักธรรมโทบ้างนักธรรมเอกบ้างในการดูเอง ดูหนังสือเองแล้วไปสอบแต่ไม่มีใครตกสักองค์ นี่เป็นผลความดีที่ในด้านศรัทธาตั้งใจจริงของท่านอาศัยบารมีช่วย และญาติโยมพุทธบริษัทช่วยคนละไม้คนละมือ ประเภทช่วยด้านอาหารนี่ ตายไปแล้วกินไม่ไหวถ้าเกิดใหม่ เขาสร้างวิหารทานนี่ก็รวยใหญ่ถวายสังฆทานก็รวยใหญ่ ประเภทจัดสนามหญ้าปลูกดอกไม้นี่ไม่ต้องห่วง โดยพระพุทธเจ้าถ้าต้นไม้ไม่กี่ต้นมาปลูกคนบูชาขนาดหนัก โอ้ทำที่ทำทางปราบพื้นที่เรียบโต๊ะมาตั้ง อันนี้อานิสงส์ใหญ่ท่านพันนาก็ไม่ไหวแต่ความดีทั้งหลายทั้งหมดนี้ที่ทำกัน เราอาจจะทำงานไปตามหน้าที่บ้าง และถูกก็ตั้งอยู่ในเกณฑ์ทำให้เป็นหน้าที่จะต้องทำบ้าง แต่ว่าทุกอย่างนี้เป็นปัจจัยให้ทุกคนเข้าถึงพระนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไรคือคนที่ทำถ้าทุกท่านที่ทำจริงๆเป็นพวกมีปัญญาบารมี <coughs> ถ้าท่านไม่มีปัญญาบารมีท่านทำไม่ได้ถ้ามีปัญญาบารมีบารมีเดียว เป็นบารมีครอบจักรวาล ทำงานเด็ดเหนื่อยที่อดทนได้เพราะอาศัยวิริยะบารมีและขันติบารมี รวมความความดีของทุกคนมีเพียบพร้อมแล้ว ก็สมควรที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ฉะนั้นขอทุกท่าน เมื่อมีความดีจงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม เพราะเกลือจะไปอยู่กับส้มเกลือก็เค็มเกลืออยู่กับน้ำตาลเกลือก็เค็ม เกลือไปอยู่กับยาดำเกลือก็เค็มไม่ทิ้งความเค็มของเกลือชั้นใด ขอพวกท่านทั้งหลายที่มีความดีแล้วจงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม อย่าให้ความดีถอยไปเวลาหมดแล้วนี่ก็รับ เป็นว่าเทศจบตอนนั้นพ่อลืมไปบรรดาเมื่อพระเจ้าพูดเล่าเรื่องนี้จบบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งหมด ที่เป็นปุถุชนก็บรรลุพระโสดาบันบ้างสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์ก็บ้างเป็นแถว เมื่อเรื่องจบแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนกับเพื่อนภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี